ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Morris นะครับรุ่น เอ็ม ดี สอง เออ เอ็ม เอฟ นะครับ เอ็ม เอฟ สองห้าหก ที เอส นะครับ ก็เป็นทรง OM นะครับ สีก็เป็นสี ทาบาโคล่ซันเบิรด นะครับ top เป็น spruce back side เป็น มะฮอกกานีนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้าง คอมะฮอกกานีลูกบิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ Morris แล้วก็ Morris fingerboard rosewood bridge rosewood นะครับ saddle หรือแบบแต่งได้เยอะนะครับ bridge อันนี้ติดมาใหม่นะครับ ก็แนบสนิทดีครับ เรียบร้อยโอเคอยู่นะครับ ไม่อ้าไม่อะไรนะ ใช้งานได้ปกติ ไม่มีผลต่อการใช้งานเลย ก็เสียงยังโอเค แล้วก็ saddle เอ้ยโซเดียว fret ก็ดีอยู่ครับ ก็สึกบ้างเล็กน้อยนะครับยังเหลือใช้งานได้อีกนาน fingerboard ก็เป็น rosewood นะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ สายเปลี่ยนใหม่เบอร์สิบเอ็ดครับ touching อยู่ประมาณสองจุด อันนี้ สองจุดเจ็ด นะครับ ภาพตัวนี้โดยรวมถือว่าโอเคอยู่ครับ ดีเล่นใช้งานได้ดีนะครับ ลองฟังเสียงดูครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Morris MF สองห้าหก ที เอส นะครับ ขอบคุณครับ